มือปวดมือออกบ่ได้นอนไปเข้าโรงพยาบาล
อืม
วิธีนี้เนี่ย
เอาใหม่ๆเลยเพราะว่า
เอาจังๆเลยปูด้า เขาของเพิ่นบ่เนาะ ลูกขอละพ่อจะได้แม่โคไม่ก็จะเอาด้วย
ครับ
แต่จุปูนี่ละ
โอ้ ปู่อยากได้ช้างเนาะ
ปูจะได้ ครับครับ
โอ้ อันมื้อนี้พ่อรัฐมาแจ้งข่าว
อ่า
ว่าสิให้สร้างตัดกิ่งไม้เนาะมาแต่งโพ่นปูติว่าให้งามันหักมันหยังน่ะแต่งให้งามบ่พ่อ
แมนแมนแมนเออ มันมาแจ้งให้งามมาท่าน
อืม
เป็นอุบิเหตุซะ
เห็นเห็ด
เป็นจั่งใดพ่อ
เป็นจังได
อ่าอุบิเหตุมันว่าบ้ามือไปถือมือแม่โคถือหมองได้หมองรอมันบ่แม่นนะมันถือใส่มันคนสิบ่เห็นหูจังได๋หลงไปตีมือเจ้าของตีก็สิซ้ำตัวเนาะ อันนี้ตั้งหลายมือสองมือแม่เจ้าก็อยู่รู้จักว่ามันปวดปวดเลยว่ามาเอายาใส่เนี่ยเลยไปใส่อยู่หน้านวดนวดมือนิ้วชี้จังซี่ล่ะ
อืม
เนี่ย
ที่แรกมันบ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังไหม ขนาดเอารถไม้ไปเฮ็ดอยู่บ้านม่วงสักสองมือก็ยังบ่เป็นหยังแม่บาด
อืม อืม
บาดสิมามือ มือสิมาตัดจังได๋ว่า มือปวดมือออกบ่ได้นอนไปเข้าโรงพยาบาล
อื ม ปูดงในบ่ธรรมดาเด้ปูดงงูเหลี่ยม
ครับ บ่ธรรมดาเด้อก็เป็นจังซี่บาดนี้ก็ ไปพุ่นแล้วกินไปบุญรักพุ่นแล้วก็ก็พาตัวน่ะพานิ้วมือเนี่ยพานี่
พาเลยบ่ค่ะ
พามือพาเลยครับเขายันมันอันนั้นเขายันมันติดเสียเขาเลยเอาเล็บออกพร้อมเลย
ปา ด เลยบ่คันได้มาแต่งกิ่งไม้
ฟัน เลยบ่ทันมาแต่งเลยบาดนี้วันผมไปเยี่ยมอยู่พุ่น
เนี่ยว่าสิแต่งกิ่งนี่แหล้วพี่น้อง
โรงพยาบาลพุ่น ครับ เลยบ่ได้เลย
ปาดปูเพิ่นแข็งคักเนาะ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนสิได้จุดบอก
อันสิได้จุดธูปบอกปูแล้วพอลาดบาดนี้
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้แบบนี้ต้องมาบอก
ว่าลูกหลานมาขอตกแต่งให้มันงามว่าสิเด้อ
แม่น ครับ ไว้
แต่เรียตูนแล้วเนาะสร้างก็ได้
ที่ตัวนี้
ว่าสิให้ตัดกิ่งอันเทิงๆออกเพราะว่าย่านหักลงใส่ปูเวลาเฮาสร้างเนาะ
แม่นแม่นอ่าเดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอก
เพิ่นก็สิบ่ทันเข้าใจเบิกทราบว่า
มันมาก่อน แม่น
ได้พามือเลยบ่จ้า
พาแล้วได้เล็บออกแต่ว่ามันสิออกมาให้เบิ่งดอก
<laughs> จ้ะ
อืม
โอ้
พานิ้วชี้นี่แหละชี้ข้างขวาซะแหม
นั่น
ข้างเฮ็ดงานซะแหม ย่านติดเชื้อก็เลย พาตัวไอ้โยมันกำลังสิเริ่มเลยว่า
เออ
มันก็จะปวดคือใส่หนองตัวเนาะมันบวมตัวเนาะมันถือหน่อย
เออ จังว่าอัน
มันเป็นตะอยู่
ก็เลยโทรถามเบิ่งเด่นๆเมื่อเช้านี้ว่าอันสร้างเพิ่นสิมาตัดมือได้ว่าซั่น ก็เลยหัวยินข่าวเนาะ
ครับ
พ่อไปเห็นเพิ่นมาอันเว้าความฝันเนาะค่ะเนาะ
บ่ท่านมาบอกแต่มึงมือที่บอกเดี๋ยวมันจะไปต้องเพิ่นบ่แต่มึงคันมามือรุ่นมือมือมันแล้วน่ะสิว่าจังได๋บ่
อื ม ภูมิบ่ธรรมดามื้อนี้
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาแต่ว่า
เดี๋ยวสิเตรียมธูปให้พ่อราชจุดบอกเพิ่น
แต่ว่าผม ผมไปผมไปถามเจ้าของที่เดิมๆเขาเจ้าพ่อว่านนี่ผมไป
จ้าเพิ่นว่าจังได
เอานี่ละเอาหมอแบตตัวอ้วนไปซาดให้เขา มันนำหาผมอยู่ว่าว่าที่ตัวละเทียนยายแก้วที่เขาโอ้ย มันเลยบอกตาตาท่าน คันบวงสรวงเพิ่นให้บวงสรวงมื้อวันพุธ
เออ
น้ำแดง เจ้าของเก่าบอกดิ
ที่นี่แหละครับพ่อ
แม่นแม่นให้วันพุธวันพุธเป็นประจำวันอื่นบ่เอาเอาแต่วันพุธ
โอ้ วันพุธอย่างเดียว
วันพุธอย่างเดียวเพราะว่ามันบอกบางจันบอกไหม วันนี้ก็เลยบอก เกี่ยวว่าวันพุธเด้อเจ้าของเขาเขาก็เฮ็ดจังซั่น
โอ้ วัด
น้ำแดงกับหัวหมูก็เฮ็ดก็บ่มีหัวหมูก็แล้วให้การเฮ็ดเฮ็ดวันพุธ
โอ
พุธไหน้ก็ได้แต่ต้องการจะให้มาวันธรรมดาวันให้วันพุธ
ครับ เจ้าของเก่าเขาบอกมาใช่ไหมครับผม
ครับคนเก่าเขาบอกมาจังซี่ไหม
โอ้
โอ้เขาก็ได้บ่หน่อยนี่ของเขาแต่ก่อนเขาก็ นี่ละมอง
เขาเขาได้หลายพ่อแต่ละงวดนี่
เขาเขาก็ได้หลายอยู่แต่หมดแต่ข้อเขา
วันนี้ก็วันพุธเลยพ่อ
วันนี้พุธมื้อนี้ก็จะว่าสิไปซื้อน้ำแดงไปใส่หันก็ไปใส่บนหน้าพร้อมแล้วที่ว่า
เอ้า เออ
เอาเคล็ดตัวนี้ก็น่ามันสายเดียวกันสิมันมาเดี๋ยววันพุธใส่เลย
อืม
ซื้อมาเลย วันพุธขึ้นย่ำได้ก็ได้ขอให้เป็นวันพุธแกบอก เจ้าของเก่าเขาไหม
ครับ
เดี๋ยวเล็กน้อยมันก็โทรมาหาผมจะได้ไปผมว่าท่านได้ผมวางเถอะ
อ๋อวันนี้พ่อจะมาขอใช่ไหมวันพุธนี่
แม่น
โอ้
<laughs> เออ นี่นี่ วันพุธ
วันพุธวันนี้พ่อรัฐจะมาขอนะครับผมขอพรภูมิปู่คือประวัติความเป็นมานี่คือเจ้าของที่
อ่า ครับ
เขาบอกพ่อมาเขาฝากบอกมาใช่ไหมครับ
เขาบอกพอมาครับให้วันพุธสีจัง
ให้ว่าต้องแก้วันพุธขอวันพุธ
ต้องแก้วันพุธ ครับ วันพุธตลอดที่พุธไหนก็ได้ขอให้เป็นวันพุธวันธรรมดาบ่ต้องวันพุธอย่างเดียว
โอ
ตอน้แก้ว่าแต่ว่าก็
ครับ ภูมิ
พุ่มพุ่มนี่ละพุ่มน้องในนี่ละครับเพิ่นบอกอยู่
ดงในเรานี่ อืม อ๋อ
อืม
วันนี้พ่อก็เลยจะมาขอ
ก็เลยมาขอมัน
ครับมาขอปู่
ครับมาขอปูสิมาขอปูกันก็จะบอกเพิ่นฟังรายละเอียดนะแต่ว่ามื้อแลงไปต้องรถที่ว่าจะว่าปูสิว่าจังซี่
ครับ อืม
เห็นนี่เลย
ครับผม โอ้
อ่ะพอ
ขนลุกเลยเนาะ
รัดไหวได้ค่ะมื้อนี้วันพุธพอดี
อืม
ค่ะ
ครับผมขอโชคกับปู่นะฮะหลังจากที่เจ้าของที่เก่านะครับเนาะเจ้าของที่เก่าได้บอกพ่อรัฐนะครับผมให้มาบอกทางแอดมินนะฮะให้เวลาขอเนี่ยให้ขอเฉพาะวันพุธ
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำแดงใช่ไหมครับพ่อ
ครับน้ำแดงถ้ามีไก่มีหยังก็ให้ก็เป็นไม่ไม่ไม่ของเพิ่นสบายกายวันวันพุธอย่างเดียว
โอ้ วันพุธอย่างเดียวบอกพ่อ
ครับ
เจ้าเจ้าเจ้าของที่เก่าใช่ไหมบอกพ่อมา
ครับครับเจ้าของที่เก่าเพิ่นบอก
เอาวันนี้พ่อรัฐวันพุธ
เอาเด็กดอกคือจุ่ม
แม่ลูกเตรียมไว้ละเก้าดอก
ๆโอ้เก้าดอกขึ้น
วันวันพุธก็จะมาขอนะฮะขอปู่ดงในนะครับ
ปูดงงูเหลี่ยม
ดงงูเหลือม
คนว่าทางเที่ยวงูบ่เจนุช
ครับเป็นแม่นตัว
มื้อเช้าเขามาบอกเจนุชว่างูเที่ยวทางนี้บ่เพิ่นว่าจังไดเจนุช
พญางูตัวใหญ่เพิ่น
โอ้พญางูเที่ยวทางนี้
อืม จังไดจ้ะ
เพิ่นย่างไปย่างเพิ่นมาไปนี่มากินน้ำอยู่สานี่ล่ะ
<coughs> อืม
พญางูบ่เพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นมาบอกเจนุชชาวบ้านบ่
แม่นชาวบ้านเพิ่นแถวนี้เพิ่นบอก
เพราะว่าแล้วพะยัง
อืมชาวบ้านมาบอกว่าทางเที่ยวพญางู
อ
กินืน้ำอยู่สาแล้วขึ้นมาพี่ว่าซั่น
ม
เพิ่นสิไปสิมาอยู่นี่ล่ะเพิ่นสิข้ามทางมานี่ล่ะไป
หลายคนบอกเราเนาะก็เลยเป็นเรื่องเล่า
ครับผม
มานี่ล่ะ
ตาเบิกทราบห้องก็มาอยู่ว่าจักแล้ว
ไม่รู้แหละครับ
เพิ่นบอกหลายคนมากก็เลยได้
พ่อรัฐนี่ก็เป็นคนเก่าคนแก่นะครับผม
แม่น
ขอให้ คนตัดไม้ด้วยนะครับพ่อ
ครับขอให้
บอกเพิ่นแหน่มาแต่งให้งามบ่ได้ตัดดอกทิ่มดอก
ไป ตัด ไม่ก็ให้เพิ่นดวงมันเศร้าถ้ามันมันห้ามไปเด้ปูมันหูจักว่าปูเด้ มันจะเป็นอันใดก็สิว่าปูนี่ตัวมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะอืมก็ให้ดวงให้เศร้าซะอืม อันนี้ก็ให้มัน ลูกหลานอยู่ดีสบายนับถือปูตลอดรายการละอืมปูก็ อยู่ดีสบายบ่เป็นหยังไม่มาคุบมาง่าบ่หยังดอกมาขอแต่ปูน่ะปูก็ให้ก็เอาปูบ่ให้ก็บ่เอาลูกหลานสิเบิ่งอยู่จังซี่ละ ขอตามปูนี่แหละปูเด้อ
เพิ่นมาตัดแต่งให้งามซื่อๆเด้อปู่บ่ให้งาไม้หักใส่หัวปู่
ครับ
มือ ถือ แม่โคทับมือ
ครับแม่ก็จะเมื่อมันก็เลย
นอนอยู่โรงพยาบาลพุ่นปู่ปู่สิตัดกิ่งไม้ให้ปู่
ทัดไม่พระท่านใดปูเอ้ย มื้อละมื้อช่วงมื้อเช้าพุ่นละเพราะว่าของที่เพิ่นละบอกมานี่ก็ได้ก็เลยมา ผู้เก่าผู้แก่เพิ่นบอกบอก ขอกับปูได้มื้อนี้ ปูจะให้ตัวใดก็จังค่อยว่ากันสิจุดธูปขอปู มื้อนี้ อืมปูจะให้มาเด้อปูเด้อให้ลูกให้หลาน จะปีมันออกตัวใดก็ได้ อ่ายังในทรัพย์สินมันคือ สาธุ
ลมมาเลยเนาะพ่อพอรับเว้า เราจะเสียงทายให้นะคะ นะคะมาขอขมา
ได้เด้อปูเด้อกันแม่นตัวใดก็ให้
มาบอกมากล่าวปู่กับ
ปูดีครับเอา
เรื่องเกี่ยวกับสร้างที่เพิ่นจะแต่งกิ่งไม้เนาะค่ะ
เด้อปูเด้อ ให้เป่งๆรถงวดนี่เนี่ยละ สองสามก็ได้
เสียบบนๆหน่อยได้ไหมพ่อ
เสียบเพชรมันเห็นหุ่งเสียบบนพี่เต้ มันแม่นบ่ล่ะไม่เห็นบ่
มีมีอะไรเสียบได้บ้าง
เสียบดินเลยค่ะเสียบดินเลยพ่อ
เนาะ
เสียบดินเลยจ้า
เออนั่นก็ได้พ่อเออโอเค
มันลมพัดที่บ่หนีไป
ครับ
ไหมบ่ละพ่อนั่น
มัน
พอจุดจุด
ไม่ล่ะ
จุดใหม่ไหม
จุดใหม่ๆเด้อพ่อบ่ใหม่เด้อนั่น
แม่นบ่
แม่น
เอาหันพี่ชีนินเด้อ
เอาใหม่ๆเด้อเพราะว่า
เอาจังๆเลยปูด้า เขาของเพิ่นบ่เนาะ ลูกขอละพ่อจะได้แม่โคไม่ก็จะเอาด้วย
ครับ
แต่จุดปูนี่ละ
โอ้ปู่อยากได้ช้างเนาะ
ปูจะได้สร้างก็จะให้ตัวจะได้เนื้อก็บอกลูกหลานตัวลูกลูกหลานจะได้บัดละปูเอ้ย
อืม จอดอยู่ข้างล่างนะสีส้มน่ะ ปู่อยากได้ช้างสีส้ม
ก็ปูได้นะครับตัว
โอ้
สาธุ ฮะนี่สักหน่อยโอเคละทำมันพุทธครับ
บอกพ่อป่ะ ใครใครไปบอกพ่อครับ
เจ้าของที่เขา เจ้าของที่เขา
โอ้ที่ชื่อแม่แก้วนั่นใช่ไหม
ที่ที่ไม่แก้วนี่
เขาบอกว่ายังไงพ่อ
เขาบอกว่าถ้าถ้าที่เฮ็ดหยังแต่ไปทำให้ทำวันพุธก็ที่บวงสรวงเพิ่นจังซี่นะ
โอ
ให้ทำวัน้พุธพุธไหนก็ได้แต่ว่าเป็นวันพุธ
เจ้าของที่เก่าเป็นปะครับ
ครับของที่เขาเพิ่นบอก
โอ้เวลาจะขอโชคก็ต้องขอวันพุธ
ครับต้องขอวันพุธ
โอ้พ่อก็เลยรีบวิ่งมาบอกเลย
ครับ <laughs> ก็เลยรีบวิ่งมาบอกนี่
จังหวะพ่อมาวันพุธพอดีก็เลยขอโชคให้เลย
ครับ ครับนี่ละ
เอา เอฟ ซี มาลุ้นกันนะครับวันนี้พ่อก็มาบอกกล่าวปู่เนาะหลังจากที่พ่อที่มาแต่งกิ่งไม้โดนแมคโครทับมือทับนิ้วใช่ไหมพ่อ
ครับ
จงจนได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับผมต้องมาบอกมากล่าวปู่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเอาเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกันนะครับจะเป็นตัวไหนนะฮะแต่เห็นแล้วครับมาเจ็ดแล้ว
อืมโอ้ชัดแจ๋วเลย
ตัวหนึ่งละ
โอ้ไกลกันนะ
โอ้
แปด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 
เอาซองไหมซองไหม
ตัวไหน
ฮะ
พ่อซองได้เด้อ
อืมมันเป็นโอ้แปดแปดแปด
แปดบอกพ่อ
ตัวไหนพ่อ
ครับ
ตัวไหนพ่อ
แปด
ตัวไหนพ่อของแห้งนะ
เจ็ด หนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปดเห็นคักเห็นแน่บ่นี่
ครับ เห็นคักเห็นคักแน่แล้ว
เห็นมั้ยนะพ่อ
เห็น
โอ้ย
คักบ่นี่
คักแล้ว
เจ็ดหนึ่งแปด
โอ
ครับ
้คักคักเลยว่าสั่นบ่มีผิวมันบ่พ่อ
ว่า
อืม
อืมเบิ่งสองตาสี่ตาบ่เด้มือนี่
เจ็ดหนึ่งแปดนะครับผมสี่ตาเลยนะพ่อเนาะ
เออที่ดานล่ะมันบ่สิประสัดเด้
ค่ะ
เออเจ็ดหนึ่งแปดนะครับผม
ตรงกับที่ยายแดงเห็น
อืมนะครับผมแนวทางของพ่อรัฐนะครับเจ็ดหนึ่งแปดพ่อ
ครับ
โอ้เจ็ดหนึ่งแปดนะครับผมเป็นเลขที่พ่อรัฐขอภูมิที่นี่นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอแคปหน้าจอไว้นะครับผมเจ็ดหนึ่งแปดชอบพ่อตัวนี้
มักเลย
อืม
มักอยู่
มาขอได้เวลาพอดีนะพ่อเนาะจังหวะวันพุธพอดีเลย
ครับ วันพุธพอดีไหม
ครับเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้สำหรับแนวทางพ่อรัฐนะครับผมครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อรัฐนะครับผมครับยังไงก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบแนวทางของพ่อรัฐนะครับพ่อรัฐวิ่งมาบอกเลยนะครับบอกว่าให้ขอวันพุธนะครับเพราะเจ้าของที่เก่ามาบอกนะครับเนาะแล้วก็มาขอให้คุณพ่อหายขอขมาเนี่ยแหละครับผมหลังจากที่มาแต่งกิ่งต้นไม้ปรากฏว่า
ครับครับ
รถแมคโครทับมือจนได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับนะขอให้คุณพ่อหายเร็วๆนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ว่าหันขึ้น